All New 2019 เครื่อง 3,000 มาพร้อมกับตู้ทึบ ตู้ใหม่จดลงเล่มและแม็กซิ่งซิ่งแม็ก CE สายวัยรุ่นต้องชอบแน่นอนนะคะ คันนี้เครื่อง 3,000 แต่ประหยัดน้ำมันขั้นสุดกับเจ้า Isuzu D-Max Blue Power ปี 2019 นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ใครอยากได้รถตู้ทึบไปทำงานไปวิ่งงานไปหาอาชีพเสริมไปขยายกิจการต้องพลาดไม่ได้และห้ามพลาด มาดูที่กระจังหน้ากันเลยนะคะ คันนี้เป็นสีเทาบรอนซ์เงินสวยๆนะคะ เป็นสีหายากด้วยนะคะ ไฟหน้าที่เห็นเหลืองๆหน่อยๆแบบนี้นะคะ คือไฟเดิมๆ เพราะรถของเราไม่เคยชนนั่นเอง เป็นหลักฐานยืนยันชัดเจน แต่ก่อนปล่อยเดี๋ยวเราเช็ดให้อีกรอบหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะ กระจังหน้าสีเงินๆสวยๆ เพิ่มความปลอดภัยในยามค่ำคืนไปอีกขั้นหนึ่งเลยทีเดียว โลโก้เป็นซีรีส์สีแดงด้วยเอกลักษณ์เฉพาะของ Isuzu นะคะ กระจังหน้าตัดกับสีดำสวยๆเลยนะคะ ช่องอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนกว้างๆกันไปเลย สีบางๆเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ขอบเดิมๆชิดๆแบบนี้เลยนะคะ ขอบเดิมๆชิดๆนะ แล้วก็มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ เป็นยาง แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ เป็นแม็กงาน CE สีชานั่นเองนะคะ คันนี้จะเป็นงาน Japan นะคะ ดอกยางใหม่ๆ ปียางใหม่ๆ ปี 2023 นั่นเองนะคะ มาใกล้ๆ มาถ่ายยางใกล้ๆดอกยางปี 2023 ดูตรงนี้นะคะ เวลาดูปียางนะคะ ดอกยางมาเต็มเลยนะคะ ร่องยางลึกๆ คมๆ เพราะว่าเราเบิกให้ใหม่นะคะ ค่ะ เป็นยางยี่ห้ออย่างดีเลยนะคะ อยากได้ยางขอบไหนแก้มโตแก้มเตี้ยจัดได้เลยนะคะ สีบางๆเดิมๆนะคะ แบบนี้เลย อาจจะมีเก็บงานบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเราเน้นสภาพดีที่สุด เราคัดสภาพดีที่สุดเข้ามานะคะ มาดูตู้นะคะ เป็นตู้จดลงเล่มให้เรียบร้อย ตู้สูง2 เมตร 10 ตามมาตรฐานกฎหมายนั่นเองนะคะ พร้อมวิ่งงานทันทีด้านในนะคะ มาพร้อมกับไม้กันกระแทกหนา 10 มิลเลยทีเดียว ข้างหลังก็จะมีแถบ เตือนเวลาค่ำคืน แถบสะท้อนแสงนะคะ มีแถบให้นะคะ เตือนเวลากลางคืนแบบกันรถข้างหลังมาชนแบบนี้นะ มีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อย ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ไฟท้าย LED นะคะ ไฟท้าย LED สวยๆ มาพร้อมกับไฟเบรกนะ เตือนเวลาจะถอย ไฟเบรกไฟถอยมีให้ครบครันนะคะ โอเค มา เดี๋ยวไปดูข้างในกัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ไปตัดออก ข้างในนะคะ มาพร้อมกับกระจกปรับพับข้างไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย power นะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าเป็นถุงลมนิรภัยเสริมความปลอดภัยนั่นเอง มีในส่วนของพวงมาลัยและฝั่งผู้โดยสารนะคะ นี่เลย อันนี้ก็คือถุงลมอีกหนึ่งอันฝั่งผู้โดยสารนะคะ มีกระจกข้างไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะคะ ไหนไอ้ลองกดขึ้นลงสิ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยด้วยนะ โอเคกดขึ้นไอ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไมล์แค่ 79,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แค่ 79,000 โลเท่านั้นเองนันนี้ไมล์แท้เราซูมไมล์ให้ดูกันชัดๆนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลย นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 ด้วยนะคะ นี่ และแอร์ปรับได้หลายระดับเลย แล้วก็เกียร์ แต่อันนี้จะเป็นเกียร์ 5 สปีดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเล่มนะคะ เรามีให้แบบนี้ทุกคันนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ DDI ประหยัดน้ำมันนะคะ และเครื่องยนต์ 3,000 นะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงเนินนะคะ คันนี้พร้อมลุยได้สบายๆ และพร้อมบรรทุกหนักได้ด้วยนะคะ ใครอยากบรรทุกหนักไปเกิน 3 ตันก็สามารถเสริมโช้คเสริมแหนบได้นะคะ คันนี้การันตีช่วงล่างแน่นๆหนึบๆเครื่องแน่นๆเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะนี่เครื่องเดิมๆเลย ใครอยากได้รถคันนี้ไปวิ่งงานนะคะ พร้อมใช้งานยาวๆเลยนะคะคันนี้พร้อมใช้งานยาวๆ <laughs> ไม่กล้าพูดดังเกรงใจชาวบ้านเขา <laughs> นะคะ สนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ 080-403-9998 นั่นเอง พี่มะมีส่วนลดให้ถึง 50,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ ถ้าสนใจก็รีบฝากเบอร์เข้ามารับรองได้รถดีๆไปใช้งานระยะยาวแน่นอน ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาให้ความรู้ดีๆกันใหม่พร้อม รีวิวรถสวยๆกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ